สวัสดีครับ วันนี้ในวิดีโอนี้เราก็จะนำเสนอวิธีการรีเซ็ตกล้อง DIUS 2.2 เมกะพิกเซลโดย DIUS Enterprise นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมก็ต้องเสียบปลั๊กให้ตัวกล้องก่อน ดังนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวรอให้ตัวกล้องพูดขึ้นเพื่อเป็นสัญญาณว่าตัวกล้องกำลังบูตเครื่องอยู่นะครับผม
เริ่มต้นบูตเครื่อง เชื่อมต่อกรุณารอสักครู่
สำหรับการรีเซ็ตเนี่ยจะเป็นการคืน การตั้งค่ากับตัวกล้องในกรณีที่กล้องมีปัญหาหรือว่า ต้องการจะเปลี่ยนจุดที่ติดตั้งเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตที่กล้องใช้งานอยู่นะครับผม
เชื่อมต่อกับเราเตอร์ไวไฟแล้ว
อย่างที่เห็นเลยตอนนี้ตัวกล้องเนี่ยกำลังเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi เดิมอยู่ อันนี้เราก็ทำการรีเซ็ตกล้องใหม่นะครับผมโดยนี่นะครับผม อันนี้เป็นชุดที่มีน็อตกับปลุ๊กสำหรับการที่แถมมาในตัวเซ็ตกล้องด้วย อันนี้เอามาทำการรีเซ็ตกล้องครับผม นี่นะครับจะมีเข็มแทงซิมแบบนี้แถมมาด้วยนี่ แบบนี้นะครับผม อันนี้เราก็เอามาจิ้มไว้ด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังตัวกล้องที่มีช่องรีเซ็ตแบบนี้อยู่ กดค้างไว้ประมาณ 20-30 วินาทีนะครับผม
คืนการตั้งค่ากรุณาอย่าถอดปลั๊กไฟ
บางรุ่นเนี่ยช่องรีเซ็ตจะอยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างหรือตรงนี้ แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ด้านหลังครับผม อันนี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนรับทราบด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวกล้องจะพูดขึ้นอีก 2ครั้งนะครับผม
เริ่มต้นบูตเครื่อง เริ่มต้นการตั้งค่า
เมื่อกล้องพูดว่าเริ่มต้นการตั้งค่าแล้ว ก็เป็นสัญญาณว่าตัวกล้องเนี่ยพร้อมที่จะทำการเชื่อมต่ออีกครั้ง ได้รับการคืนการตั้งค่าโรงงาน พร้อมจะเชื่อมต่อใหม่แล้ว ครับแค่นี้ตัวกล้องก็ทำการรีเซ็ตตัวเองเรียบร้อยพร้อมที่จะทำการเอาไปติดตั้งในจุดใหม่ได้ ครับผมอันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ